พี่น้องที่รัก ปกติ เราเฉลิมฉลอง การเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่เราจำได้ และที่เราคุ้นเคย ก็คือการเสด็จมาครั้งแรก ก็คือการเสด็จมาบังเกิด ก็คือการฉลองวันคริสต์มาสนั่นเอง พระเยซูคริสต์เจ้ามาบังเกิด พระองค์ไถ่บาปเราโดยตายบนไม้กางเขน พระองค์ถูกฝังไว้ พระองค์เสด็จกลับคืนชีพ แล้วพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ถามว่าความเชื่อของเราเท่านี้จบแล้วหรือ ถามว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เสด็จไปแล้วไปรับไม่กลับมาแล้วหรือ ไม่ใช่พี่น้อง ความเชื่อของศาสนาคริสต์นั้น เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เจ้า นอกจากการเสด็จมาครั้งแรกในวันคริสต์มาสแล้ว พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะเสด็จมาอีก เสด็จมาอีก ครั้งที่สอง การเสด็จมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น เป็นการเสด็จมาเพื่อพิพากษาผู้เป็น และผู้ตาย ในวันสิ้นโลก ในวันสิ้นพิภพ พี่น้องจะ ได้ยิน ได้ชมภาพยนตร์ใช่ไหมครับ มหาวินาศของโลกวันสิ้นสุดในปีคศอะไรก็แล้วแต่นะที่พี่น้อง ได้ดูได้ฟังได้เห็น มีหนังสือมีภาพยนตร์ มีการเขียนนวนิยาย ถึงวันสิ้นโลก นั่นแสดงให้เห็นว่า มนุษย์เรานั้น รู้ว่าโลกนี้เป็นโลกชั่วคราว ชีวิตในโลกนี้จะมีวันสิ้นสุด แต่สำหรับความเชื่อของคาทอลิกนั้น ไม่ใช่เป็นการสิ้นสุด ของสิ่งที่มีชีวิต สิ่งหนึ่งตายแล้วจบ แต่การสิ้นโลก สำหรับ คนที่มีความเชื่อแบบคาทอลิกนั้นคือการที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จมา ตัดสิน พิพากษา ผู้เป็น และผู้ตาย คำว่าตัดสินผู้เป็นและผู้ตายนั่นก็หมายความว่าอย่างไรพี่น้องนั่นก็หมายความว่าในวันสิ้นพิภพนั้นจะยังมีคนที่ยังมีชีวิตอยู่ คนที่ตายไปแล้วและคนที่ยังมีชีวิตอยู่จะถูกตัดสินในวันสิ้นพิภพ เพราะฉะนั้นเป็นที่น่าแปลกใจว่าทำไมพระวรสารในวันนี้ ทำไมพระวรสารในวันนี้ ซึ่งเป็นวันแรกอาทิตย์แรกของเทศกาลเตรียมรับพระคริสตสมภพน่าจะพูดถึงการที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาครั้งแรก แต่พระวรสารในวันนี้เน้น ให้เห็นความสำคัญของการที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จมาครั้งที่สอง ถามว่าพระวรสารในวันนี้พูดถึงการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นมีคำสอนอะไรสำหรับเราซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากพี่น้อง หนึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าไม่มีใครรู้วันและเวลา ไม่มีใครรู้วันและเวลา พระเยซูเจ้าบอกว่าส่วนวันและเวลานั้นไม่มีใครรู้เลย เทวดาก็ไม่รู้ แม้แต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งพระองค์ เป็นพระเป็นเจ้า พระองค์ก็บอกว่าพระองค์ไม่รู้ เรื่องการที่ จะถึงวันสิ้นพิภพวันสิ้นโลกนั้น เป็นเอกสิทธิ์ ของพระบิดาเจ้า เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อมีคนถามว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตอบว่ามีพระบิดาแต่องค์เดียวเท่านั้นที่รู้ เห็นไหมครับนั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเองนั้นพระองค์ก็แสดงถึงการเคารพ ต่อเอกสิทธิ์ของพระบิดาเจ้า พระองค์เคารพพระองค์สุภาพ และพระองค์บอกว่าเรา จะต้องเตรียมตัวให้พร้อม วันนั้นจะมาถึงอย่างไม่คาดฝัน นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่ว่าเรารู้ว่าจะมาอย่างไม่คาดฝัน อย่างไม่คาดฝันแบบไหนพี่น้อง เหมือนสมัยของโนอาห์ สมัยของโนอาห์นั้นน้ำมหาวินาศมาอย่างไม่คาดฝัน มาอย่างไม่คาดฝันนั้นเป็นยังไง ดินฟ้าอากาศยังแจ่มใส ไม่มีเขา ของเมฆหมอก พี่น้องคง จำได้เมื่อประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมา ใช่ไหมครับ เราก็บอกว่าโคราชเป็นที่ราบสูง มีแต่คนบอกว่ากรุงเทพน้ำจะท่วม มีแต่คนบอกว่าต้องรีบมาซื้อที่ราบสูง เพื่อที่จะให้พ้นจากน้ำท่วม ที่สุดแล้ว ฝนตก เป็นยังไงพี่น้องโคราชท่วมก่อนเพื่อนเลย <laughs> อำเภอที่ชื่อดีมากคือปักธงชัย <laughs> ไม่รู้ปักธงชัยได้หรือเปล่านะครับน้ำท่วมก่อนเพื่อน นะครับโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ของเรานะครับซึ่งเมื่อประมาณ30ปีที่แล้ว เราก็ถือว่าแหมเราสร้างไว้บนที่สูง ปรากฏว่าน้ำท่วมเกือบถึงชั้นสอง เสียหาย มากกว่า50ล้าน เห็นไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเองก็ชะล่าใจ นะ มันไม่มีเขาเลย นะที่ราบสูงเนี่ยจะท่วมได้ยังไงบางคนถึงกับพูดว่าถ้าน้ำมันท่วมโคราชเนี่ยที่อื่นไม่มีที่อยู่เห็นไหมครับเห็นไหมพูดด้วยความประมาทคาดไม่ถึงนะ เราสังเกตเห็นว่าพระเป็นเจ้าพระองค์สั่งให้โนอาห์เตรียม พี่น้องสังเกตดีๆนะครับพระคัมภีร์บอกว่าโนอาห์ต่อเรือใหญ่ คำว่าต่อเรือใหญ่ถ้าหากว่าเราพิจารณาดูคำพูดตรงนี้ พระคัมภีร์ตรงนี้คำว่าต่อเรือใหญ่ก็คือว่าการที่โนอาห์นั้นสร้างเครื่องมือตามที่พระเป็นเจ้าสั่งเพื่อที่จะรอดพ้น ถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตของพี่น้องการต่อเรือใหญ่คืออะไร คือการ สร้างบุญกุศล นะ บางคนบอกว่าบุญก็ทำกรรมก็ก่อนะก็ขอให้บุญทำเยอะๆนะ กรรมก็อาจจะก่อน้อยๆหรือว่าถ้าก่อแล้ว ก็รีบไปแก้กรรมซะ <laughs> แก้กรรมก็คือการกลับใจ การคืนดีกับพระเป็นเจ้ามนุษย์เราก็ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะครับบุญทำกรรมก่อเอาละไม่เป็นไรแต่ทำบุญเยอะๆต่อเรือก็คือสะสมบุญกุศล ทำความดีแล้วนำบุตรภรรยาบุตรสะใภ้สิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดขึ้นไปบนเรือ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกอะไรเราครับพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่า เราจะต้องสนใจ ให้ความช่วยเหลือ ทุกคน หรือแม้แต่ธรรมชาติสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรา อย่าไปสวรรค์คนเดียวนะครับเดี๋ยวผีหลอก ต้องพาคนอื่นไปสวรรค์ด้วย เห็นไหมครับ พระคัมภีร์ตรงนี้บอกเรามีความหมาย พระเป็นเจ้าไม่ได้บอกว่าโนอาห์เจ้ากระโดดขึ้นเรือคนเดียวนะเวลาสร้างเรือเสร็จ แต่พระเป็นเจ้าบอกให้นำบุตร นำภรรยา บุตรสะใภ้ สิ่งที่มีชีวิตทั้งคน แล้วก็สิ่งที่มีชีวิตอื่นๆอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ต้องการให้เราใช้ชีวิตในโลกนี้ ให้เราเคารพ ห่วงใย เอื้ออาทรต่อคนที่ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเรา เห็นไหมครับ นี่คือพระคัมภีร์บอก ทำไมอีกนะครับ ทำไมเขาจึงพินาศเพราะว่าเขามัวสารวนอยู่กับการกินการดื่ม การกินการดื่มนั้น ก็คือบริโภคนิยม เพราะนั้นสมัยของโนอาห์กับสมัยของเรา ก็คงไม่แตกต่างกันถ้าชีวิตของเรามัวสารวนกับการกินการดื่ม ก็คือบริโภคนิยม กับการแต่งงาน ในพระคัมภีร์บอกว่ายกให้เป็นสามีภรรยากัน ในบทอ่านที่สองพูดถึงเรื่องของความลามกจกกระเปด ก็คืออะไร สุขนิยม เห็นไหมครับสนุกนิยม นะสนุกนิยม และสารวนอยู่กับการสะสมทรัพย์สมบัติ คืออะไร คือวัตถุนิยม เห็นไหมครับบริโภคนิยม สนุกนิยม วัตถุนิยม เห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยของโนอาห์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยของเราเหมือนกันหรือเปล่า แล้วพี่น้องทำเหมือนกับเพื่อนบ้านของโนอาห์หรือเปล่า หรือเราขมีขมัน ต่อเรือ แล้วก็ดูแลเพื่อนพี่น้องของเราพยายามพากันขึ้นไปบนเรือ เตรียมพร้อม เพราะฉะนั้นแนวปฏิบัติของเรา ก็คือมีอยู่หนทางเดียวก็คือเฝ้าระวังและเตรียมตัวให้พร้อมโดยทำยังไงครับ ไม่ประมาท วันนี้พระวรสารในวันนี้บอกว่าพระเป็นเจ้าพระองค์จะเสด็จมาเหมือนขโมย คำว่าเสด็จมาเหมือนขโมยไม่ใช่พระเป็นเจ้าเป็นขโมยนะครับ พระองค์ไม่ต้องการให้เราหวั่นกลัว การเสด็จมาของพระองค์เหมือนกับที่เรากลัวขโมย การที่พระองค์เสด็จมาเหมือนขโมยก็คือมาโดยที่ ไม่ได้บอกว่าวันเวลาไหน พ่อจะพูดหลายครั้งว่าเวลาที่ขโมยมันจะมาขโมยของเรา มันไม่ได้ส่งจดหมายมามันไม่ได้โทรศัพท์มา มันไม่ได้ส่ง SMS มาก่อน มันไม่ได้บอกเราทาง Facebook ขโมยเองมันก็คงไม่ได้เล่น BB ส่งมาหาเรา ว่ามันจะมาขโมยเวลานั้นเวลานี้ ใช่ไหมครับ แต่พระเป็นเจ้าพระองค์ต้องการให้เราเตรียมพร้อมสำหรับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์ด้วยความกระตือรือร้นด้วยความหวัง ภาพนี้พี่น้องเห็น นะรอคอยด้วยความหวังด้วยความยินดี ต่อมาก็คือว่าเราจะต้องไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง พี่น้องที่รักในพระวรสารในวันนี้ มีประโยคหนึ่งที่บอกว่า ยังมีเวลา ยังมีเวลา ก็บอกว่ามีนิทานเล่า พี่น้องคงจะได้ยินหลายครั้งขอเล่าซ้ำอีก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในนรก จอมซาตาน ก็ได้รับ ปีศาจฝึกงาน อยู่3ตน เพราะเห็นว่าโอ้นะคนยังตกนรกไม่พอ ก็เลย ฝึก3ตนนี้เพื่อที่จะลงไป ทำงานในโลก เมื่อฝึกไปสักพักหนึ่ง ก็เรียกตนแรกมาจอมซาตานก็เรียกปีศาจตนแรกมา ถามว่าเนี่ย เราอยากจะให้มนุษย์ตกนรกเยอะๆเนี่ยจะทำยังไง ปีศาจตนแรกก็บอกว่า ผมมีแผนเด็ด แผนเด็ดแผนแรกก็คือ ผมจะลงไปในโลก และบอกมนุษย์ว่าไม่มีสวรรค์ เพราะฉะนั้นทำดีไม่มีประโยชน์ ไม่มีสวรรค์ทำดีก็ไม่ได้รับสวรรค์เป็นรางวัลเพราะฉะนั้นอย่าทำดีเลย เพื่อมนุษย์จะได้ตกนรกเยอะๆจอมซาตานบอกโอ้แผนนี้ไม่ได้ผลหรอกมนุษย์ไม่ได้โง่ ก็เรียกตนที่สองเข้ามา ตนที่สองเข้ามาบอกผมก็จะลงไปในโลก แล้วก็บอกมนุษย์ว่าไม่มีนรก ตนแรกบอกไม่มีสวรรค์ตนที่สองบอกไม่มีนรก ไม่มีนรกมนุษย์ก็จะได้ ทำชั่ว อย่างเต็มที่เพราะว่าไม่มีนรกแล้วนี่ จะได้ตกนรกเยอะๆไง จอมซาตานก็บอกมนุษย์ก็ไม่ได้โง่นะเพราะว่าเขารู้อยู่ แผนที่สอง ไม่ได้ผลตนที่สองก็จ่อยไปนะครับ ตนที่สามก็บอกผมเอง คุณมีแผนอะไร ผมจะลงไปในโลกและบอกมนุษย์ว่า ยังมีเวลา ยังมีเวลา ทำอะไรอยู่ก็ให้ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆยังมีเวลา แหมจอมซาตานดีดนิ้วปักเลยนะโอ้โหสุดยอด เพราะฉะนั้น ทุกตนลงไปในโลกบอกมนุษย์ว่ายังมีเวลา คนที่ยังเที่ยวก็เที่ยวต่อไป คนที่ทำอะไรที่ชอบสนุกสนุกก็สนุกต่อไป เพราะฉะนั้นแผนการของปีศาจมันก็เป็นอย่างที่มนุษย์เราส่วนมากดำเนินชีวิตอยู่นี่นะครับ ก็คือยังมีเวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาวัด อาทิตย์หน้าค่อยมาวัด เดือนหน้าค่อยมาวัด ปีหน้าค่อยกลับใจ ปีหน้าค่อยแก้บาปรับศีล ส่วนมากคนที่พูดแบบนี้ ไม่ได้มาวัดเองหรอกครับ ส่วนมากเขาจะหามมา ก่อนที่จะถูกนำไปฝัง เห็นไหมครับการผลัดวันประกันพรุ่ง แผนการของปีศาจ สุดท้ายนะครับพี่น้อง สิ่งที่เราจะทำ เพื่อความรอดของเราก็คือว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด ให้บอกกับตัวเองว่าไม่มีวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ไม่มี พี่น้องเคยเห็นวันพรุ่งนี้ไหม ไม่มีวันพรุ่งนี้ไม่มีแล้วก็มาไม่ถึง เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องจดไว้ในใจของพี่น้อง ในพจนานุกรมชีวิตของคริสตชนก็คือว่าไม่มีวันพรุ่งนี้ มีแต่วันนี้ ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตของพี่น้อง พี่น้องจะทำอะไร พี่น้องจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะรัก บุคคลที่อยู่รอบข้างเรา ทำดีกับเขาคิดดีพูดดีทำดีกับเขา เคารพธรรมชาติ แล้วก็มีความเชื่อความศรัทธาปฏิบัติศาสนกิจ วันนี้ เท่านั้นให้ดีที่สุด ถ้าวันนี้มันมีหลายวันก็วันนี้ให้ดีที่สุด และให้ถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย เราไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันพรุ่งนี้มาไม่ถึง วันนี้เท่านั้นที่พระเป็นเจ้าให้กับเราขอพระเป็นเจ้าอำนวยพระพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
เชิญยืน
ผลงานอย่างนี้ และงานมากมี
เชิญยืน